อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ วิธีนะครับแก้ไขนะครับ มีดกรีดยางที่ เดือยมีด กรีดไม่เข้านะครับ เดือยมีดกรีดยางที่กรีดไม่เข้านะครับ มันเกิดจาก เราแต่งคมมีดนะครับ ที่เดือยนะครับ ทางด้านในนะครับ เสมอเกินนะครับ แล้วก็ทางด้านนอกเรา สุ่มคมมีดเข้าไปทางด้านในนะครับ สุ่มคมเดือยของเดือยนะครับ เข้าไปทางด้านในมันจึงกรีดไม่เข้านะครับ ที่เดือยเราต้อง อถูให้เสมอนะครับ ใช้หินถูให้เสมอนะครับ อย่างที่ผมตั้งนิ้วตั้งนิ้วให้ดูนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ ให้มันเสมอ นะครับ ที่ที่ที่ หูมีดก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ เดือยมีดนะครับ จนถึงทางด้าน ข้าง พุง พุงมีดนะครับ ต้องให้เสมอ อย่าให้ไป เอียงนะครับ อย่าเอียง อย่าเอียงหินนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับให้ดู การแต่ง เดือยนะครับ ถ้ามันกรีดไม่เข้านะครับ ส่วนมากมันจะเป็น เดือยแหลมนะครับ นะครับ เวลาเราถูนะครับ สมมติว่านะครับ เดือยมีดนะครับ เดี๋ยวผมถู ขี้ยางออกก่อนนะครับ เพราะว่ามีดไม่ได้ เช็ดนะครับ เดี๋ยวท่านจะ ท่านผู้ชมจะได้ดูชัดๆนะครับ <coughs> นะครับ เวลาเราแต่งนะครับ เดือยมีดนะครับ เดือยมีด ให้มันกรีดเข้านะครับ เราต้อง ใช้หินนะครับ นะครับ ถูไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ถูไปจนสุด ปลายเดือยนะครับ ใช้หินเบอร์ หกร้อยนะครับ ใช้บินหินเบอร์หกร้อยถูนะครับ เริ่มถูจาก ด้านบนลงไปที่ ที่ปลายเดือยเลยนะครับ จากโคนเลยให้สุดปลายเดือยนะครับ เพื่อให้มันกดเปลือกนะครับ ให้คมมีด มันออกไปทางด้านนอก มันจะกดเปลือกได้นะครับ ครับถ้า แต่งแล้วมันเดือยนะครับ มันยังแหลมเอียงมาก็เราก็ ต้อง ถูเพิ่มนะครับ ถูเพิ่ม นะครับ ถูไปนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ ปลายเดือยที่แหลมมันหมดนะครับ ค่อยๆถู อย่าเร่งรีบนะครับ ถ้าเร่งรีบถู มันจะ ใช้การไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันต้องแต่งอีกเยอะนะครับ ถ้า นะครับ แล้วเวลาเราจะแต่งนะครับ ข้างเดือยนะครับ ถ้าข้างเดือยมันแหลมนะครับ แหลมออกไปทาง ด้าน หูมีดนะครับ เราก็ต้องตั้งหินอย่างนี้นะครับ ตั้งหินอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมถูไอ้ ที่หูก่อนนะครับ นะครับ ถูที่หูอย่างนี้นะครับ ถูเข้าไปนะครับ ต้องค่อยๆถูเข้าไปอย่าให้ปลายหินไปโดนข้างเดือยนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดเป็นร่องอยู่ที่ข้างเดือย ครับ ส่วนมากจะเป็นร่องนะครับ ส่วนมากที่ ที่กรีดกรีดกันอยู่นะครับ มันจะเป็น ร่องอยู่ข้างเดือยนะครับ เพราะการถูที่ผิด นะครับ การถูที่เน้นย้ำ ตรง ตรงข้างเดือยอย่างเดียวนะครับ นะครับ เดี๋ยว ครับ ที่เดือยนะครับ ถ้าเดือยมันแหลมนะครับ ออกมาทาง หูมีดนะครับ แล้วก็ เดือยมีด ที่ คมมันไม่กดเปลือกนะครับ กรีดไม่เข้านะครับ ทางด้านหูมีดเราก็ถูอย่างนี้นะครับ นะครับ ถูอย่างนี้นะครับ ถูไปให้ถึงปลายเดือยนะครับ แล้วก็ตวัดเข้าทางด้านหูมีดนะครับ แต่ถ้าเดือยมันแหลมออกมาทางหูมีดเราก็ รุนอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ รุนหินไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้ว คมมีดนะครับเมื่อมันเราเราก็ต้องดูนะครับลูบดู แต่ถ้ามันสะดุดนะครับเราก็ แสดงว่ามันมันมันอ่าเริ่มกดนะครับกดเปลือกแข็งได้ เราก็ ใช้หินนะครับ ลูบ ดุนหินไปทางด้านหน้านะครับ ลูบคม ที่หูก่อนเลยนะครับที่หูก่อน ครับมาที่เดือยเราก็ หิน ให้เสมอนะครับรุนไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับตรงไหนไม่โดนหินบ้างนะครับตรงไหนไม่โดน ก็ก็ ถูซ้ำนะครับ ในโอกาสที่เราจะถูผิดพลาดในการ แต่งนะครับ มันจะลดน้อยลง นะครับ ลูบแค่ให้คมมัน เสมอนะครับ แต่ถ้าเรา เกิดเอียงหินนะครับ มันจะกรีด เดือยมีดจะกรีดไม่เข้าอีกนะครับ ก็ ทางด้านพุงมีดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ต้องถูอย่างนี้นะครับให้หินเอียงนะครับให้คมเอียงเข้าทางด้านในนะครับ ระวัง เป็นพุงสูงกว่าเดือยนิดนึงนะครับต้องเริ่มถูจาก ทางด้านบนนะครับมา จนถึงข้างเดือยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ เป็น พุงสูงกว่าเดือยนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับเดือยนะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ถูข้างเดือยนะครับ จะเห็นเป็นเดือยอยู่นะครับ เดือยมันจะไม่ยาวนะครับประมาณ มิลหนึ่งนะครับ สองหรือมิลครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับจะไม่เกิน จะไม่เกินสองมิล ถ้า เดือยยาว สองมิลขึ้นไปนะครับมันจะ มันจะไม่ กรีดไม่เข้านะครับ เอ้ยมันจะกรีดซอยยากนะครับขออภัยมันจะกรีดซอยยาก ครับพอเราลูบทางด้านนอกเสร็จนะครับเรามาดูคมนะครับมันเข้าทางด้านในหรือเปล่านะครับถ้าเข้าทางด้านในเราก็ แต่งคมนะครับนิดนึง ลูบคมนิดนึง ต้องระวังนะครับเดี๋ยว มันจะเบี้ยวนะครับเพราะว่า เราถูบ่อยๆตรง ข้างเดือยนะครับมันจะบางมาก มันจะบางเร็ว ครับเราต้องเน้นถูจากมุมของหูมีดนะครับเข้าไป ครับแต่งคม อืมครับก็ ครับ มันจะกรีดลงนะครับกรีดเข้า ทีนี้นะครับพอเสร็จเราก็ การลงหินละเอียดนะครับ เราจะถูที่พุงมีดก่อนก็ได้นะครับหรือที่หูก่อนก็ได้ ครับแต่วันนี้ผมจะ เริ่มถูนะครับที่หูมีดก่อนนะครับ นะครับ ต้องถูอย่างนี้นะครับให้ มัน หินนะครับมันชิด กับตัวมีดนะครับ เพื่อไม่ให้คมมันออกไปทางด้านนอกนะครับ แล้วที่เดือยที่เดือยนะครับเราค่อยๆให้ปลายหินไปโดนนะครับ ที่ข้างเดือยนะครับ พอที่เดือย ตรงที่เดือยเราก็นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ มันจะ คมนะครับ เดือยไม่คมเราก็ต้องนะครับ นะครับถูไปที่ปลายเดือยเลย ถูให้โดนปลายเดือย ครับแล้วเราต้องดูด้วยนะครับ ว่า คมมีดนะครับมัน ออกไปทางด้านนอกหรือยังนะครับ ที่ พุงมีดแล้วก็ที่เดือยด้วยนะครับ คมมีดนะครับ ออกไปรูปรูปดูนะครับคมมีดออกไปทางด้านนอกแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาที่ทางด้านหูมีดนะครับ เราก็เริ่มถูจากมุมนะครับ มุมของหูมีด นะครับ ถูอย่างนี้นะครับ อย่าให้ไปโดนเดือยก่อนนะครับ แล้วเราค่อย เลื่อนเข้าไปนะครับ ปลายหินค่อยๆเลื่อนเข้าไปทีละนิดนะครับ ข้าง เราต้องถูนะครับ ปลายเดือยเน้นย้ำให้ อยู่ช่วงนี้ให้เยอะนะครับ ช่วง ก่อนจะถึงข้างเดือยนะครับ มันจะกินเปลือก แข็งนะครับ แล้วคมมีดมันจะ สึกนะครับ เพราะว่าไปโดนดิน ที่ต้นยางบ้างนะครับ แล้วปลายเดือยนะครับ ต้อง เมื่อเรา ถูนะครับ จนคมมีดที่หูนะครับ มันสะดุด นะครับ ลูบดูมันสะดุดนิ้วแล้วนะครับ เราก็มาถูนะครับ ให้ถึงที่เดือยนะครับ ถูนะครับ นะครับ เอียงหินเข้าไปอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องดึงให้สุดนะครับ เอาแค่ปลายเดือยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเท่ากับ รอย เอียงนะครับของหูมีดที่เรา ตั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณสามสิบองศานะครับ ถูเข้าไปนะครับ ถูที่เดือยนะครับ แล้วส่วนข้าง หินนะครับด้านด้านด้านข้างของหินมันจะ ถูตรงข้างเดือยเองนะครับ ปลายหินต้องให้โดน ไปถึงปลายเดือยนะครับ นะครับ ถูประมาณนี้นะครับ เป็นการเน้นย้ำคม ของเดือยนะครับ ของเดือยมีด แล้วเดือยมีดมันจะกรีดเข้านะครับ พอเราถูได้พักหนึ่งเราก็ต้องลูบดูนะครับ ถ้ามันสะดุด นิ้วแล้วนะครับ เราก็ มาทางด้านนอกได้เลยนะครับ จะถู อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะลูบคมอย่างนี้นะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำให้ลูบคมอย่างนี้ดีกว่านะครับ ทางด้านนอกที่หูมีดนะครับ ที่หูมีด กับ ที่เดือยนะครับ เพราะว่าตรงที่เดือยนะครับ กับ หูมีดนะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็น ที่จะต้องไป ถู มันเยอะ ไม่ต้องถูไว้จน ขึ้นเงานะครับ อืมลูบดูถ้ามันสะดุด นิ้วอยู่นะครับเราก็ลูบคมอย่างนี้ตวัดออกข้างก็ได้นะครับ เป็นการแต่งคมมันให้ นะครับ ให้ลื่นนะครับเวลาเรากรีด มันกรีดเข้าแต่ว่ามันกรีดง่ายนะครับ ครับลูบ ใช้นิ้วลูบดูด้วย เวลาเราถูที่เดือยนะครับทางด้านนอกนะครับเดือยเอ่อมีดระวังมันเป็นร่องนะครับ เราต้อง ถ้าเราถูอย่างนี้นะครับเราต้องเลื่อนด้วยนะครับเลื่อน เลื่อนออกข้างด้วย อย่าถู อ่าหินย้ำที่ อ่า ครับ อย่าถูเน้นย้ำตรงที่เดิมนะครับที่ อย่าใช้หินนะครับ ถูเน้นย้ำ ที่เดิมนะครับ ตรงที่ เดือยมีดนะครับ เพราะหินมันจะเป็นร่องนะครับหินมันเป็นร่องแล้วมันจะ ใช้ในการรับมีดนะครับมัน มันจะไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยเข้าใบมีด ครับก็ถูอย่างนี้ก็ได้นะครับถูอย่างนี้ เป็นการ ตรงไหนมันไม่เสมอนะครับเราก็ ถูเน้นนะครับ ให้มัน เสมอนะครับลูบดูด้วย นะครับเสร็จแล้วที่พุงนะครับเราก็ นะครับ ถูอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้ขี้ยางที่มันติดอยู่ข้างๆมีดนะครับออก ครับแล้วเราเริ่มถูนะครับ จาก ด้านบนนะครับมาจนถึงนะครับข้างเดือย โดยถูให้ คมมีด เข้าทางด้านในนะครับ ที่พุงมีดอย่าให้คมมีดออกมาทางด้านนอก มันจะกินหน้ายางมันจะบาดง่าย นะครับ ไม่ต้องไป ถูมันเยอะนะครับ แล้วที่ตรงที่เดือยเราเน้นย้ำนะครับให้มันคมนะครับ ให้เดือยมันคมนะครับ ถูไปและตวัดออกไปทางด้าน พุงมีดนะครับ ครับถูอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราถูไปถูมาอย่างนี้นะครับเดือยจะเสียหายนะครับมันจะเราจะไม่มองไม่เห็นว่า เดือยเราไปใน มีรูปแบบ ยังไงแล้วนะครับ ที่หูนะครับ ครับลูบไปที่ ปลายเดือยนะครับ จากหูมีด นะครับก็ มีที่ปลายเดือยนิดนึงนะครับมัน คมมันบางเกินนะครับเราก็แต่งนิดนึงนะครับ ลูบดูนะครับ ถ้ามันไม่สะดุดแล้วเราก็กลับมาทางด้านในนะครับ ใช้หินลูบ เบาๆนะครับอย่ากดหิน ถ้ากดหินลงไปเยอะเดี๋ยว มันจะ กินเนื้อเหล็กเยอะนะครับแล้วมันจะ คมมันจะ ออกไปทางด้านนอกเยอะอีกนะครับ ก็ เป็นการ แก้ไขนะครับต้องใช้เวลานะครับในการแก้ไขมีดนะครับที่เดือยมีดไม่คมหมูมีดไม่คมนะครับ อืมนะครับ มันจะกด เปลือกได้นะครับ มันจะกรีดเข้า เราก็กดเล็บดู นะครับ อ่าถ้ามันกดอย่างนี้ได้นะครับมันไม่มันไม่ลื่นนะครับแสดงว่ามันคมนะครับอืมนะครับ อืมนะครับ ถ้ากดแล้วมันมันลื่นนะครับนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่ามันกินเปลือกแข็งนะครับ นะครับอยู่ช่วงตรงนี้นะครับ ยังไม่คมนะครับมันพอกดแล้วมันจะลื่นนะครับเห็นไหมครับอ่ามัน มันไม่เข้านะนี่นะครับมันไม่เข้า เราก็ ถูใหม่นะครับ เราต้องเน้นย้ำนิดนึงนะครับใช้ปลายเดือยนะใช้ปลายหินนะครับ ปลายหินถู เพราะว่าตรงนี้มันจะกินเปลือกแข็งนะครับมันกิน เม็ดทรายบ้างนะครับมันก็ทำให้ มีดของเรา คมมันเสียนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ดูว่ามันสะดุดหรือเปล่านะครับ ลูบดู ถ้ามันสะดุดแล้วเราก็ ถูคมมีดให้เสมอนิดนึงนะครับ มันจะช้านะครับในการแต่งมีดนะครับแค่ สิบนาทีนะครับรับมีดไม่เสร็จนะครับ ต่อเล่ม อืมนะครับ เป็นการลูบคมมีดนิดนึงนะครับ เรามาดูนะครับว่ามัน กดเล็บหรือเปล่านะครับ อ่านะครับกดเล็บนะครับไม่ลื่นแล้วนะครับ แสดงว่ามีดมัน กรีดเข้านะครับ ที่เดือยก็กรีดเข้า นะครับมันไม่สะดุดเห็นไหมครับ มันไม่ลื่น ถ้ากดแล้วมันมีดมันลื่นนะครับแสดงว่ามีดมันไม่กินนะครับ ก็มีดตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะสงสัยอีกว่าเป็นมีดอะไรนะครับเป็นมีดตราพญางูดำนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อไปได้นะครับที่ร้านอุดมทองนะครับอย่าสั่งซื้อที่ผมนะครับ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับผมจะให้เบอร์ที่ร้านติดต่อนะครับคุยกันเอาเองเลยนะครับ ผม ที่แนะนำก็มีดรุ่นไหนที่น่าใช้ก็แนะนำนะครับเพื่อเป็นทางเลือกนะครับหลายๆยี่ห้อนะครับให้กับ เกษตรกรชาวสวนยางที่ กรีดยางนะครับอยากให้มีคุณภาพอยากให้หน้ายางสวย อยาก ได้น้ำยางเพิ่มนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับคอมเมนต์นะครับที่ ขอนะครับเข้ามา ครับอยาก ให้ในเวทีนะครับแก้ไขเดือยมีดกรีดไม่เข้านะครับ ก็ หวังว่าคงจะ ได้ ได้ความรู้นะครับ พอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครับดู นะครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับที่ พุงด้านมีดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ มีดผมจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดือยมัน <coughs> แทบจะไม่มีนะครับ สำหรับมีดผมนะครับแต่ถ้ามาดูทางด้านนี้นะครับจะเห็นเป็นเป็นเดือยนะครับ ทางด้านพุงมีดนะครับจะเห็นเป็นเดือยนะครับเป็นปุ่มเล็กๆนะครับ ความใหญ่ของปุ่มก็ ยังไม่ถึงมิลเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ